โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด พ่อ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีลูก
จ้า ไปแล้วนอกสถานที่แล้วมื้อนี้ <laughs> พ่ออุ้ย คือคักแต่คนแหมโทรตามคักนี่เลขเลยแหม
ก็ธรรมดาคนดังเนาะ
คนดังเนาะติ
คนดังคนดังบอกคนดังคนมีบุญก็จังซี่ละ
อันนี้โจก็รอว่า อันนั้นต้องได้ยินเสียงจากปากพ่อเท่านั้นเด้อ เอฟ ซี จังพ่อจังอันนั้นเนาะค่ะ จังสิเป็นของจริงเนาะพ่อเนาะ
แม่น
วันนี้ เออพ่อเว้าให้ฟังหน่อยค่ะพ่อหลัง
มันต้องแม่นของจริงบ่เคยหลุดปากว่าให้ไปลงช่องใด
อืมอันนั้นกุมารเพิ่นมาอั่นย้ำแล้วบ่ค่ะพ่อจั่งใดค่ะพ่อ
ย้ำเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเด้อค่ะเว้าให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยค่ะพ่อผู้รอก็ท่าเนาะผู้ท่าผู้รอเนาะค่ะพ่อ
ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของ โจพารวย
ค่ะ
นี่คุณพ่อดาบเสียระยองนะพี่น้องก็ธรรมดาล่ะผู้ตั้งใจก็ตั้งใจผู้รอก็รอผมก็ทำบางทำดีตลอดล่ะพี่น้องของศักดิ์สิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์ได้ทำพิธีแล้วลอตเตอรี่กองมันเริ่มต้นโตแต่ไปที่กองละยี่สิบห้าใบพี่น้อง
โอ้ลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้วว่าซั่นเนาะ
ลอตเตอรี่ซื้อแล้วแล้วก็กองละเจ็ดสิบแปดสิบบ่สี่ไปสี่กองยี่สิบห้าห้าใบ
อืมค่ะ พูดโลดพ่อ เว้า เอฟ ซี มันก็ถ่าอยู่ค่ะพ่อเว้าเลยค่ะพ่อ
หมายเลข หมายเลขหมายเลข หมายเลขนั่นคือ เก้าห้า ศูนย์ศูนย์ เก้าสามเด้อ
เดี๋ยวเด้อค่ะ เก้าห้าศูนย์ศูนย์อิหยังพ่อ
เก้าห้าศูนย์ศูนย์ เก้าสาม
เก้าห้า ศูนย์ศูนย์ เก้าสามค่ะ
พี่น้องก็อยากรวยก็ตัดเอา
อ๋อ เอามาแล้วเนาะ ก็เฮ็ด
แม่น
เอาอัน ร่างทรงมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แล้วก็เพิ่นก็ไปซี้ไป ที่กองเก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าสามเนาะค่ะ
แม่น
โอ้ สิหาซื้อได้บ่ล่ะบัดนี้
ก็ ให้ เน้น ศูนย์เก้าสาม
เน้นที่ศูนย์เก้าสามนะพ่อเนาะ พ่อ
มัน
อันตัวเดียวเลยบ่ค่ะนี่พ่อวิ่งวิ่งหยังก่อนค่ะพ่อ
วิ่งเก้า
เนาะค่ะ คลิปนี้
ของจริง
วิ่งเก้า วิ่งเก้าเนาะค่ะสามตัวก็คือศูนย์เก้าสามเนาะค่ะพ่อเนาะ พ่อ
แม่น
สามตัวเลยศูนย์เก้าสามก็เน้นที่ศูนย์เก้าสามตัวเดียว วิ่งเก้าตัวเม็ดเดียวมันบ่พ่อวิ่งเก้าเม็ดเดียวมันบ่ค่ะ
แม่น ตัดสองตัว ก็ก็ให้ตัดเอาอยู่
ศูนย์เก้าสาม
ใน งาศูนย์เก้าสามแต่เลขสองแสน เก้า
วิ่งซองอ่า
สาม
เลขซองละแสน
เก้าสามเก้าห้า
เลขซองละแสนมีตัวใดคะพ่อ
มีเก้าสามกับเก้าห้าให้วิ่งเก้า
เน้นเน้นเน้นอ่าเพิ่นให้สองตัวแล้วบ่ค่ะงวดนี้ก็คือเก้าสามเก้าห้าเน้นตัวใดคะพ่อ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นบ่เน้นสองแสนบ่เน้นช่วงทำร่างทรงกุมารสี่ทั้ง ทั้งสองหมายเลข ก็แสดงว่า แสดงว่าไอ้ได้ทำในที่รอบสองนี่ก็แสดงว่า เก้าสามนี่ ต้องอยู่บน เก้าห้าต้องอยู่ล่าง แต่ให้พิจารณาเอาให้ ให้หมุนทั้งบนทั้งล่าง
อืม ซองละ
จำบอกจำนี่แหละ
ซองละแสนเนาะค่ะซองละแสนเนาะ ซองละแสน ซองละหนึ่งแสนเนาะค่ะ ก็คือ เก้าสามเนาะค่ะพ่อ เก้าสาม เก้าห้าเนาะค่ะ เสียงก็อย่างก้องก้องมัน อ๋อ ศูนย์เก้าสาม เนาะค่ะ แล้วก็ซองละแสนกับเก้าสามกับเก้าห้าเนาะค่ะ เขียนเบี้ยวแน่นะ
นะ
พ่อ เก้าสามเก้าห้านี่บ่เน้นแม่นบ่พ่อ บ่ได้เน้นตัวใดเนาะ
บ่ได้เน้นตัวใดแต่ว่า ทำร่างทรงที่แรก อ่ากุมาร ให้ไปชี้ ผู้แรกบ่แม่นหยุมไปชี้เบิดทุกทุกคนเลย ชี้ก็
อุ้ย
ชี้ก็มาชี้เก้าสามมาชี้เก้าห้า
สี่เก้าสามแล้วก็สี่เก้าห้าบ่ค่ะพ่อ
เออนั่นคือหวยซองละแสน มาทำพิธี
อืม
ล่าสุดก็คือ กองลอตเตอรี่หลายๆกองกับบ่ไปชี้มาชี้ กองลอตเตอรี่มัน อ่ายี่สิบห้าใบ นั่นก็คือ เก้าห้าศูนย์ศูนย์เก้าสาม
อืม กองละยี่สิบห้าใบเนาะค่ะ
เออละจำได้บ่ละบาดนี้จำได้บ่บาดนี้สมัยนั้น
กองเดียว สี่ สี่ จ้ะ
สมัยสมัยนั้นมันแปดกับเก้ามันมันไหลลงล่างบ่แม่นบ่เลขตัวหน้ามันนี่
ค่ะ
เลขตัวหน้ามันไหลลงล่างบ่แม่นบ่งวดนี้เลขตัวหน้ามัน มาส้นกับหวยซองละแสนกันนี่
อืม นี่เนาะค่ะ ตัวหน้าตัวหน้าเนาะค่ะเก้าห้านี่คือมาชนเนาะค่ะ ชนซองละแสนเลย อันนี้ชัดเจนชัดเจนแล้วก็คืออ่า กุมารก็ซี่ให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะยี่กองละยี่สิบห้าใบเนาะค่ะเก้าห้าศูนย์ศูนย์เก้าสามเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ทำพิธีเรียบร้อยแล้วก็วิ่งเก้าเม็ดเดียว แล้วก็สามตัวตัดออกมานี่ก็คือศูนย์เก้าสามเนาะค่ะ แม่นบ่พ่อ
แม่น
พ่อเก้าห้าศูนย์นี่แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิไปตัดเอาเนาะ
แล้วแต่เพิ่นสิไปตัดเอา
อืม แต่ว่าซองละแสนก็คือเก้าสามเก้าห้าเนาะค่ะ กุมารเพิ่นซี้ทั้งสองสองอันเลยบ่พ่อเก้าสามกับเก้าห้า
แม่น
อ๋อ เอา บัดนี้ก็เท่าที่พ่อพ่อก็มาบอกแต่เช้าเลยเนาะค่ะมื้อนี้ บ้าน มันแอดก็ พื้นที่ โดยเฉพาะนะคะเพราะว่าแอดก็ออกนอกพื้นที่มื้อนี้เนาะค่ะ อุ้ยดีใจมากๆพ่อรับปากว่าจะให้โจลงเป็นช่องแรกเนาะค่ะพ่อเนาะ
นี่คือเสียงจริงไอ้ซุ่มเขาเจ้าไอ้ไปออกกับเป็นจิตของเขาเจ้าเพราะว่าเขาเจ้าก็นับถือหน้าถือตาคุณพ่อคือกันคุณพ่อกับคุณป้าที่สามารถที่บอกให้เขาเจ้าได้
อืม <laughs> เนาะพ่อเนาะเสียงจริงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับมันของจริงมันสิทธิ์ไผสิทธิ์มัน
ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะพ่อแอดก็โจก็รอพ่ออย่างเดียว
ครับ
รอเสียงพ่ออย่างเดียว เอฟ ซี มันก็บอกว่า รอโจนี่ค่ะเพิ่นว่ารอโจรอช่องโจพารวยเพราะว่าได้พูดบอกเพิ่นอยู่ว่าพ่อบอกว่าให้รอจากเสียงจริงเนาะค่ะก็ดีใจเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อดาบเซียนระยองรักษาคำพูดอยู่เนาะค่ะตามนี้เนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็พ่ออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องหน่อยค่ะพ่อ
ครับ เอฟ ซี ของ
โจพารวยค่ะพ่อ
โจพารวยที่ได้เข้ามาร่วมทำบุญกับคุณพ่อดาบเซียนระยองก็ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจคุณพ่อเซียนระยองบอกย้ำมาว่าให้เฝ้าไปจับจองลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้องก่อนมันจะอั้น
เนาะเฮ้ย
สุดท้ายรายการก็เตรียมเอาถุงปุ๋ยมาใส่เงินสวัสดีครับผม
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะคุณพ่อค่ะกราบขอบพระคุณมากเด้อคุณพ่อพ่อดาบเด้อเฮงๆให้ร่ำให้รวยเด้อพ่องวดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพ่อเด้อ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะก็คุณพ่อก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะคุณพ่อโทรมาแต่เช้าเลยเนาะค่ะมื้อนี้อ่าคุณพ่อว่าให้ลงเป็นช่องแรกเนาะค่ะเสียงออกจากปากคุณพ่อเป็นช่องแรกก็ตามนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่กุมารเพิ่นซี้แล้วเนาะค่ะซี้ไปที่กล่องยี่สิบห้าใบเนาะค่ะก็คือเก้าห้าศูนย์ศูนย์เก้าสามเนาะค่ะแล้วก็วิ่งเก้าเนาะค่ะวิ่งเก้าเม็ดเดียวสามตัวมีศูนย์เก้าสามเนาะค่ะตัดออกมาจากข้างบนเนาะค่ะศูนย์เก้าสามหรือใครจะเอาเก้าห้าศูนย์ก็ก็จัดจัดได้เนาะค่ะกุมารห้าองค์เนาะค่ะซี้ไปที่ศูนย์เก้าสามเอ้ยเก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าสามลอตเตอรี่กองนี้เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เด้อคุณพ่อคุณแม่วิ่งเก้าเม็ดเดียว ก็ตัดเอาสามตัวท้ายก็คือศูนย์เก้าสามเนาะค่ะหรือจะเอาเก้าห้าศูนย์นำก็เอาเนาะค่ะ ซองละแสนเนาะค่ะเลขซองละแสนมีเก้าสามกับเก้าห้า กุมารสี่ทั้งสองเนาะค่ะ กุมารสี่ทั้งสองทั้งเก้าสามเก้าห้าตามที่คุณพ่อเว้าเนาะค่ะ เอาคนที่รอคอยเนาะค่ะมาแล้วเด้อเอา เอาด่วนๆเนาะค่ะมาแต่เช้ามืดเช้ามืดเลยมื้อนี้ เบี้ยวนะเบี้ยวนะแสงเนาะค่ะแสง ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วค่ะเป็นกำลังใจทางช่องโจพารวยแม่เด้อค่ะ ตามตามสัญญากันเนาะ คุณพ่อตามสัญญาว่ากันให้ได้ยินจากปากคุณพ่อเนาะค่ะเอา คุณพ่อก็มาแต่เช้าเลยค่ะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วค่ะเป็นกำลังใจทางช่องโจพารวยแม่แล้วค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางรายการแล้วค่ะให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดนะคะ สำหรับ คนที่กดไลค์กดแชร์ให้กันแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กด ไลค์กดแชร์ให้แอดก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะหยิบจับลอตเตอรี่ใบใดเป็นโชคเป็นลาภเป็นหมันเฮงๆปังๆรวยๆไปกับพ่อดาบเซียนระยองเนาะค่ะงวดนี้เนาะผู้ที่รอคอย สุผู้สุคนค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ